ธีรศิลป์แดงดา กองหน้ากัปตันทีมเมืองทองยูไนเต็ด ขึ้นแท่นอันดับ 2 ในการเป็นชาวไทยที่ทำประตูรวมได้มากที่สุดในศึก AFC Champions League หลังทำได้ถึง 5 ประตูในการแข่งขันปีนี้ อดีตกองหน้าอาร์เมเรียเคยยิงได้ 1 ประตูในศึก FC Champions League ปี 2011 รอบเพย์ออฟ ที่พบกับศรีวิจายาอินโดนีเซีย ก่อนที่ครั้งนี้จะยิงได้ถึง 5 ประตูในการพาทีมเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายครั้งแรก และนอกจากเป็นการยิงประตู 5 นัดติดต่อกัน ซึ่งถือว่าเป็นผู้เล่นไทยคนแรกที่ทำได้ มุ้ยยังขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 2 ยอดรวมที่ 6 ประตู เป็นรองแค่นันทวัฒน์แทนโสภา ที่ยิงไป 9 ประตู สมัยค้าแข้งกับธนาคารกรุงไทยเมื่อปี 2008 ที่ครั้งนั้นคว้าดาวซัลโวสูงสุดมาครอง ขณะที่อันดับ 3 เป็นพิชิตพงษ์เฉยฉิว และธีราทรบุญมาทันที่ยิงเท่ากัน 5 ประตู โปรแกรมต่อไปธีรศิลป์แดงดาจะมีคิวช่วยเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเชียงรายยูไนเต็ดในศึกโตโยต้าไทยลีกวันที่ 2 มิถุนายน จากนั้นจะเดินทางเข้าสมทบกับทีมชาติไทยที่เกียรติธานีคันทรีคลับ สำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนจะบุกไปเยือนทีมชาติอุซเบกิสถานในวันที่ 6 มิถุนายน ในเกมอุ่นเครื่องภายใต้ปฏิทินฟีฟ่าเดย์ ต่อด้วยเปิดบ้านพบกับทีมชาติสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือ UAE ในฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 12 ทีมสุดท้าย นัดที่ 8 วันที่ 13 มิถุนายนนี้ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ